คือยังไงนะเพื่อน
เดี๋ยวไป
ไปไหน
เออ
อะไรนะ
เออจะ เออทิ้งกับมึง
อ๋อแล้วเองคิดถึงพี่ไหมเนี่ยแจ็ค
อะไรนะ
เองคิดถึงพี่ไหม
ไม่นะ
ไม่เหรอ
อืม
สรุปมึงลืมกูแล้ว
กูรวย
มี
อือฮึ
โอเครีบๆไปอาบน้ำ
แล้วมึงจะทำเรื่องอะไร
อะไรนะ
มึงจะทำเรื่องอะไรวิจัยอ่ะ
อะไร ก็
มึงจะทำเรื่องอะไร
วิจัยแบบว่าโรคมึงโรคเอ๋อของมึงอะว่ามึงมีโรคเอ๋ออะไรบ้างมึงก็นั่นไง แล้วเราก็ไปเลื้อนอะก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ID Pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ถ้าอยากจัดสเปคคอมเทพๆแบบนี้นะคะ ต้อง
I have CPU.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  I have CPU. ฝากไว้ด้วยครับกับ I have CPU ครับ
หลายๆคนเนี่ยบอกผมบอกว่าพี่อ้นครับเล่นกับพี่แจ็คกี้หน่อยนะครับผมวันนี้เราเลยมาเล่นกับไอเฮีย
บาส
แจ็คดิกูสอนมึงหลายรอบแล้วเดี๋ยวกูตบ เอาใหม่เอาใหม่ วันนี้เราจะมาเล่นกับไอเฮีย
แจ็ค
ไอเฮีย
แจ็ค
โอเคกูเพิ่งตื่นเสียงกูไม่ไหววันนี้เราจะมาเล่นกับบักแจ็คเนี่ยนะครับผมเราจะมาวิจัยโรคเรื้อนกับมันนะก็คือโรคโรคปัญญาอ่อนของมันนะที่มันบอกอะที่แบบมันเจอใน Blox Fruits อะไรอย่างเงี้ยนะครับคนดูจริงๆเนี่ยไอ้แจ็คอะมันมีโรคเรื้อนของมันนะโรคของมันมันมีมันด่าคนดูแบบทำเป็นตัวเองแบบ ศูนย์รวมของจักรวาลอะแต่จริงๆตัวเองก็ทำนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเรื้อนไหมวันนี้ Let's go ไปดูกันเลยครับน้องๆมาแจ็ค
ปิงว่ะไอ้เหี้ย
ตอนนี้เรามาอยู่กับแจ็คกี้แล้วนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีใครเรียนบ้างแล้วคือไอ้บาสอ่ะมันเลื้อนอยู่แล้วแล้วคือไอ้แจ็คก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไอ้บาสเนี่ยไปเลื้อนใส่คนอื่นเพื่อทำให้มันหัวร้อน
เฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โดนดราม่าอีกอะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่เหรอไอ้เวเด้คุณนึกว่าจะให้
ยี่โดนทัวร์ลงไอ้เหี้ย
ก็วันนี้เอาง่ายๆนะ คือแบบเด็กๆที่แบบ เรียกว่าอะไรโรคอะไรนะโรคอะไรนะโรคใสโรคอะไรเงี้ย อาจจะมีคำหยาบนะครับแน่นอนครับผมอยู่กับเพื่อนผมใช่ไหมแจ็คกี้
ทำไมแล้วถ้ามึงอยู่คนเดียวมึงจะเป็นไร
คนดีไงครับรออะไร มึงขึ้นมาก่อน เอาแล้วไอ้บาสมามันมาได้ยังแล้วไอ้เหี้ยวันนี้มันพูดอะไรกันนะเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงไม่เห็นพี่
ไหนไหนเพื่อนมึงเพื่อนกูเคเดี๋ยวมาเค ตีมอนให้ครบ499ตัวเฮ้ยมันอยู่โลกเฮ้ยมันอยู่ก่อนนั้นปะ
ก็เค้กอ่ะ
เออลองไปหาดูไปลองไปหาดู ก็บางคนบอกว่าพี่อ้นครับพี่อยู่แคนใครผมอยู่กับไอ้แจ็คนะนั่นแหละผมอยู่กับไอ้แจ็คตอนเนี้ย แจ็คกี้ซีเฮดอะนะ แล้วคือตอนนี้มึงปลอมเป็นหมอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
มึงอย่าทักเข้ามา เฮ้ย
เออ
เฮ้ยนี่
โง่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 มึงโง่มึงโง่มึงโง่อีกแล้วนั่นไงเฮียแจ็คมึงบินได้อะเพื่อนเมื่อกี้บั๊กอะ
เอ้ย มึงเสกเจ้าทะเลอ่ะ
มึงอะเสกไอ้แจ็ค
อุ้ย ไอ้เหี้ยเสกเหี้ยอะไรมันตีกูอะ
มึงจะเสกทำไม
ไม่เจ้าเกิดเจ้าเกิด
ใช่เหรอ
ไม่ถ้ามันตีไอ้คนด้วยกันอะถ้าตีคนเสกเจ้าเกิดแน่นอน
อ๋อ
เออไม่รู้เรื่องมึงเล่นเกมนี้จริงป่ะเนี่ย
ยาอ่อนไง
กูไม่เล่นไงกูไม่เล่นไงจบปะ ไม่เล่นไงจบปะ
โอ้ย
มันโดนกูพี่ใจเย็น
แจ็ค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 มึงใจเย็นดิมึง airline พวกกูยังเออกูไม่ต้อง airline นี่หว่า
ไม่ผมเป็นมารีน
อ๋อโอเคโอเคเนาะมึงก็ไปไกลก่อนเดี๋ยวมึงตาย
เออ
โอเคได้เลย
โว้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 แจ็ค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 กูตายแจ็ค
เรื่องของมึงกูไม่สบาย
เออแจ็คแจ็คแจ็คมึงดูหน้ามันดิ เปลี่ยนโมเดลมึงว่าเปลี่ยนไปเยอะปะ
ฮะเขาเปลี่ยนโมเดลอ่ะ
เออโมเดลเจ้าทะเลอะ มึงไม่รู้เหรอ
อ๋อ กูนึกว่าเปลี่ยนโมเดลมังกร
อ๋อ ไม่หมายถึงเจ้าทะเลมึงว่าดีป่ะเนี่ย
ชอบแบบกอนคีเหมือนเดิมมากกว่า
คือ <laughs> เด็กๆอะบอกว่าพี่อ้นครับเล่นเกมกับแจ็คกี้หน่อยครับเล่นเกมกับแจ็คกี้หน่อยครับกูเลยมาเล่นไงวันนี้เนี่ยเฮ้ยอะไร drop วะ
เฮ้ยกูได้สับปะรด
ไม่รู้ หรอ ไหนวะสับปะรด
เสือก
นู่น
เจอแล้วนะ
นั่นไงไม่ใช่อันนั้นน้องเขา
น้องเฮียอะไร
มึงจะวัดเปล่า
โอ้ย เฮ้ยแจ็คแจ็คเอาแม่งดิมันด่ากูว่าโอ้โหน้องเฮียอะไร
ดาวปะล่ะพี่ อุ้ยกลัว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 
นะ นะมึงเห็น
หนีละหนีละ
เหลืองๆไหมฮะเห็นพ่อไหมเห็นพ่อไหม
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ มึงชอบดิเอาจริงเลยแจ็คมึงรักใช่ไหมเนี่ย ฮะ
รัก
มึงรักแอ็กกี้เบิร์ดใช่ไหมนะสรุป
เอ้โห เหี้ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิเฮ้ยแจ็คแจ็ค
คนเดียวนะกูไม่เกี่ยวนะเออ
เออกูก็ไม่เกี่ยวแค่พูดถึงแอ็กกี้เบิร์ดเอาไม่ดิแจ็ค
<laughs>
เอาดิเอาดิ
พี่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวผมช่วยเป็นกำลังใจ
ไม่คือมึงก็ชอบไม่ใช่หรอแจ็คเห็นกูเห็นมึงใส่เสื้อนั่นน่ะ ในเกมด้วยนะ
กูแค่ หวังดี
เอาหวังดีเหรอเป็นกำลังใจให้เหรอ
ก็คนดีอ่ะก็กูคนดีอ่ะ
เออก็ตามนั้นแหละคนดูด้วยมันก็นั่นแหละ ไอ้แจ็คอะ
อุ้ยเจ้าทะเลเกิดไอ้สัตว์
โอ้ยมึงทำอะไรสักอย่างดี
โอ้ มึงก็ทำอะไรสักอย่างดีมึงใช้ผลอะไรอ่ะไอ้บาสมึงไม่โอ้มึงไม่ดูดให้พวกกูวะ
เอาเอาแล้วกูเป็นมารีนเฮ้ยเดี๋ยวกูเปลี่ยนก็ได้อะ
โอ้
เออหัดทำตัวให้มีประโยชน์
จริง
ก็อย่างน้อยก็มีประโยชน์กว่าใครบางคนครับ
โอ้โห
ใครมึงพูดมามึงพูดมาใคร
ใครมึงใคร
น้องอ้นครับน้องอ้นน้องอ้น
โอ้โหด่ากูอีกแกที่มึงจะเอาสุกุซุนนะ เฮ้ยแจ็ค
นี่ ตาย
แจ็คข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อ่ะพี่แจ็คก็ได้อ่ะพี่แจ็คก็ได้อ่ะ
แจ็คข้างหน้าเฮ้ยมึงลองมาเรือนนี่บาสเร็วๆว่าคุยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ดิ
อุ้ย
เราแม่งด่าดิเดี๋ยวกูสวนแม่งอ่ะ
เออดิก็ลองดูดิเดี๋ยวไอ้บาสมึงอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เปลี่ยนโจนก่อน
โอเค
ไงไลน์กูด้วยนะ
อันนี้ ผมไม่เกี่ยวนะครับถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกใจ
อันนี้ ผมก็ไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะ ไม่คือเราต้องมาดูไงว่ามันจะมีคนเลื้อนอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแจ็คถูกปะ
ไม่มึงไงคิงเลื้อนหิวแสง
โอ้โหชิงเลื้อนหิวแสงว่ะ
ขึ้นไป
เชี่ยดูมันตั้งชื่อกูใหม่ว่ะ แจ็คเอาจริงๆนะมึงนี่โคตรเลื้อนเลยกูไม่อยากจะบอกคนดูเฉยๆอะเอาง่าย
แอร์นะครับ
อ่ะ
คือโคตรเลื้อนแบบพวกคนแก่คนเฒ่าอะส่งสวัสดีวันจันทร์วันพุธพฤหัสศุกร์ให้กูอะถูกไหมแจ็ค
อ่ะ
แล้วคือทักมาไม่หยุดไม่หย่อนเลย มึงเป็นไรวะ มึงคิดถึงกูแน่
กูเป็นหมอ
ไม่มึงคิดถึงกูไหมเอาอันนี้สาระเลยแจ็ค ตอนนั้นอะตอนที่มึงแบบมึงยังไม่มีชื่อเสียงไม่ดังพอแต่แบบทักมาทุกวันอะ
โอ้ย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 
ฮะแจ็ค
มึงก็เหมือนกันแหละกูมาจ้างมึงทำ intro อะ
เอาก็ตอนนั้นน่ะสมัยนั้นน่ะเออเดี๋ยวค่อยพูดละกันอันนี้เออช่างมันเถอะนี่กูเจอแล้วหนึ่งตัวมึงมานี่
ไม่ XD นั่นเพื่อนมึงปะ
ไม่ใช่นะ
เพื่อนในบอลละ
ไม่
ไอ้บาสนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
ใช่นะพวกกูมาแค่นี้
Easy Noob Run
เลย
เฮ้ยแอร์ไลน์ผมก่อนครับใจเย็น
เอาดิเอาดิ
แม่งเลยแม่งเลย
มึงก็เอาไอ้
อ้าว
บาสมึงเอากูเหรอ
อ้าวก็ไม่แอร์ไลน์อ่ะกูบอกให้แอร์
เฮ้ย มันมาแล้วมันเปิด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 แล้วมึงก็เอาดิ
เดี๋ยวกูล็อกให้พี่
โอเคแล้วสวยสวยเลยอ่ะ
ดู
เอา
ดู
เรียกเกือบตายแค่นั้นอ่ะ
ตาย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 
ดูมันพิมพ์ดิดูมันพิมพ์ใครพิมพ์อะ
ไหน มาลียังแพ้อะมาลียังแพ้เลย เอ้า
โอ
โอ้โห
้
easy ด้วยไอ้เหี้ยบาส
ตอบสน เราต้องตอบสนองเว้ยต้องตอบสนอง
อันนี้เรียนปะเนี่ยครับคุณหมอแจ็คอย่างนี้
ฮะ
ไม่ได้เรือครับอันนี้เขาเรียกว่ากระตุ้นครับกระตุ้น
กระตุ้นเหรอเปลี่ยนก็ได้ แค่ได้บัฟคืออะไรวะ
เปลี่ยนก็แค่ได้แบบ
ฝีมือก็คือกาก
มันหมายถึงมึงอะ
ใช่เหรอ
ไม่เขาด่ากันเขาด่ากันแล้วไม่เกี่ยว
อ้าวเราอยากเกี่ยวอ่ะ
เอ้า เฮ้ยนี่ไงนี่
มันปิดมันปิดมันปิด
นี่นี่นี่มันอยู่นี่
เนี่ย
นี่มันเปลี่ยนเป็นมาริโล5.1
เหรอไอ้เชี่ยเนี่ยเหรอ
เออ
เออว่ะเออว่ะนี่ไอ้นี่เฮ้ยไอ้
5.1
นี่
บาสนี่มึงมาเลื้อใส่เชี่ยนี่เลย
ตัวแซบ เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเอา
ได้
เอาดิเอาดิ
ดิเอาดิเอาเลยเอาเลย
เอาเลยกูเอาแล้วกูเอาแล้ว
โอ้ แม่งเอ้ยแม่งไปแล้ว
ไป ไอ้มันไปไหน
พี่มาเอาตัวผมก็ได้เอาตัวผมก็ได้
เปลี่ยน
มันเปลี่ยนเหรอมันเปลี่ยนมารีนเหรอ
ไหนวะ เออ
นี่มาดูตัวกูดิ
ไหน
ผลเงาเนี่ย
ไหนตรงไหนวะ
เลือดมันเหลือครึ่งแล้วน่ะ
ไอ้บาสอยู่ไหนวะนี่เหรอ
ตรงไอ้ที่เนี้ย
มาละมาละมาละ
อ่ะแม่งเลยเอ้ยพี่
ตรงไอ้ที่อันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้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 อันไหนอะอันไหนอะ
ระวังระวังแม่ง
เนี่ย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 
อันไหนอะแจ็ค
เนี่ยหมัก
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยพี่ไอ้เหี้ยเนี่ย
เนี่ย
กูบัวบัวบัวแล้วแบบกูบัวหมดละเอาหมดอะเอาหมดเอาหมดเอาหมด
อ่ะแม่งเลยอ่ะแม่งเลย สวยสวย
ตายแล้วเหรอ
ตาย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  นี่พิมพ์
เขาไฟกลับมาปะทุ
มึงมาดิแต่ว่ามึง easy ไม่พักเลยนะแจ็คอันนี้เรือนไหมเนี่ย
อันนี้
เนี่ย
นี่เอ๋ย
สนุกโอ้ ไอ้บาสมาด่ามึงเอ๋ออะบาสยอมเหรอ
ไม่แคร์ครับพอดีผมหน้าด้านพอ
โอเคทำดีแล้ว
นี่มันเป็นเวอร์ชั่นทดลองไง
มันไม่เปิดก็ยังจะเอาต่อเนาะไม่เปิดก็ยังจะเอาต่อเนาะ
ก็รออะไรอ่ะ
เยี่ยมจริงๆ
ไอ้บาสมันยังเป็นเวอร์ชันทดลอง
มึงลองทำให้หัวร้อนดิเดินไปหาให้มันหัวร้อนดิ มึงลองเดินให้มันหัวร้อนดิ มึงไปลาด monster มันดิ เฮ้ยมันไม่มีใครหรอ
ไม่ไอบอสเนี่ยได้อันนี้ถ้าทำ damage ถึงมันจะได้เลย
เออ มึงเล่นเกมนี้จริงวะเนี่ย
มันได้ทุกตัว
กูไม่ค่อยได้เล่นแล้วอ่ะกูไม่ค่อยจำอ่ะเอางี้แจ็คมานี่
กูถามหน่อยดิ
เฮ้ย
ง่ายๆคือเขาให้เรียนเขาไม่เรียนเอง
กูอยากเล่นกับ
เฮ้ยอย่าพูดแทรกรุ่นใหญ่เขาจะคุยกัน
โอเคได้
คือแบบกูอยากเล่นกับไอ้แจ็คเว้ยแต่แบบมึงอ่ะไม่ชอบมาเล่นกับกูใช่ไหมแจ็คอันนี้เคลียร์ใจกันหน่อย
เหี้ยเหี้ยอะไรมึงเล่นวาโล
<laughs> มึงก็ชวนกูเล่นไม่ใช่หรอ
กูไม่เหมือนกูไม่ได้เล่นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ๋อ เหมือนไว้ก่อนแล้วโอเคตอนนี้ก็เล่นแต่ Roblox ใช่ไหมครับ
เออ
อะไรก็ต้องโล
อีดิ
เฮ้ยไอเวนไม่ใช่ละไอสัตว์
<laughs>
อีดิ โอ้ คิตันช็อปครับคิตันช็อป คิตันช็อปนะครับใครจะไปทำการซื้อ
เดาปัก
Robux ก็คิตันช็อปนะ มาคนดูครับก็เอานี้คือคลิปเนี้ยผมอยากจะมาเล่นกับแจ็คเฉยๆเพราะว่าเด็กๆอยากให้มาเล่นกับแจ็คกี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆเนี่ยผมไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรนะครับในการเล่นแบบเนี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเล่น map ผีแล้วกันนะครับผมนอแจ็ค
คอนโดคอนโด
คอนโดเฮียอะไรเดี๋ยวมึงก็โดนดราม่าหรอกไอเวนเอ้ย คอนโดมันปิดไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่กลัวแล้ว ไม่ปีด
หรอไม่รู้นี่ไงมึงยังเล่นอยู่เหรอสรุปเนี่ยทุกวันนี้ยังเล่นอยู่นั่นไงยังเลื้อนอยู่นะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้เล่น กูไม่ได้เล่น
โอ้โหแจ็คแล้วมึงรู้ได้ไง
ฮะก็กูรู้อ่ะ
คือแบบมึงติดโอ้โหไม่ใช่ละกูไม่น่าใช่ละแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยก่อนไหนเนี่ยอันนี้เราก็อยู่เซิร์ฟใหม่แล้วนะ
ก็กูเดา
มันเหมือนมีคนท้ากู
เออ
PVP ว่ะ
ไข่
ไอ้เหี้ยเนี่ยดูนะ PVP
โอ้
มึงมาเกาะกลางมาเกาะกลางแจ็คมาเกาะกลาง
ท้าย26 ล้านล่ะ
เออเอาดิเออว่ะ26 ล้านเหรอใช่เหรอ
ถ่ายรูปเขาบอกว่าถ่ายรูปอ่ะ
มาโอเคมันบอกโอเคแจ็คเร็วๆแจ็คด่วนๆเลยด่วนๆเลยเกาะกลางเกาะกลาง เดี๋ยวคือผมอาจจะทำคลิปหน้ากับแจ็คนะครับก็คือ เล่นแบบล่าท้าผีกับไอ้แจ็คนะเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอคลิปหน้า
เอ้ยมึงบอกสองรอบแล้วเนี่ย
ก็ต้องบอกคนดูไงย้ำอีกรอบไง กูต้องบอกอีก โอ้แจ็คแจ็คแจ็คด่วนๆเลยแจ็คกูโดน
โดนอะไรมึงไปท้าพีพีอ่ะ ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรีมันค้ำตูดไง
สีคำขออะไรสิ้น
อะไรนะ
ใส่ ใส่เพลงดีกว่า
ไม่ละคือ
สีคำขออะไร
ได้แจ็ค ไม่กูหามึงนะเอาจริงเมื่อก่อนมึงไม่ใช่เป็นแบบเนี้ยแจ็คเมื่อก่อนมึงเด็กดีอ่ะเด็กติ่มๆอ่ะ
ล่ะ
เออ
เมื่อก่อนมันก็โง่ดีอะ
อะไรนะ
เมื่อก่อนมันก็โง่ดีหลอกง่ายดี
โอ้โห เกิน แต่ว่ามึงไปปิดสร้างรายได้ YouTube ทำไมเพื่อนคนนั้นอะแล้วมันร้องไห้อ่ะไอ้แจ็คมันเคยร้องไห้นะคนดูอันนี้ผมไม่อยากจะบอกนะ <laughs> กูไม่อยากจะพูดอ่ะมึงเคยร้องไห้ด้วยมึงจำได้ไหม
เอามึงพูดมามึงพูดมา
ตอนนั้นไงที่มึง มีดราม่าไงที่มึงอยากกูจะเลิกทำ YouTube แล้วเพื่อนนะ
อ๋อที่กูเดินมาอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่งอมอ่ะเอางี้ตอนที่ไอ้แจ็คมันโดนดราม่านะมันงอมจริงอันเนี้ยคือแล้วผมก็แบบต้องปกป้องเพื่อนผมไงเพื่อนรักผมไง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกว่าไอ้นี่มาอีก
เอา อะไร
ขุดเรื่อง
ไม่คือตอนนั้นมันก็ต้องปกป้องไงเพื่อนผมไงผมรักเพื่อนไงเอ้ย กูตบได้แจ็คเอ้ยไม่ใช่คน เฮ้ยใช่ป่าวะไม่ใช่นี่แจ็ค
อ่า
3.9 ล้านนี่ใช่ป่ะที่กูตบอ่ะ
อีกรอบ เฮ้ยเขาบอกอีกรอบ
หรือเปล่า มาได้ดิ คือผมก็ไม่ได้ตัดคลิปแนวไอ้แจ็คนะอันนี้บอกก่อนคนที่เป็น FC แจ็คนะครับที่แบบมาดูคลิปผมอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นแนวนั้นนะก็เป็นแนวแบบชิลๆสบายๆนะครับก็เดี๋ยวเล่นกับไอ้แจ็คนี่แหละใครอยากให้ผมเล่นกับแจ็คก็คอมเมนต์มา ก็คือแบบผมเห็นหลายๆคนคอมเมนต์เนาะว่าเล่นกับแจ็คหน่อยได้ผมก็เลยมาเล่น เราก็ไม่มีอะไรเล่นนะเนาะแจ็คเนาะ
นี่มึงมานี่ดีวะ
ไหนตรงไหนอะเพื่อน
พามึงไปเจอเรียวดีวะ
อย่าบอกนะ ให้กูเข้าห้องมึงไปน่ะ
นี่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  นี่นี่ท้าคนเนี้ย ดูจากการแต่งตัวน่าจะตึง
<laughs>
ไอ้มืด
มึงลองพามันไปดิ <laughs> เออว่ะทำไมมันแต่งตัวน้อยๆอย่างงี้วะ แจ็ค
ฮะ
เฮ้ย มันไม่เดินมาวะ
เฮ้ยเบส เบสอีวิล
ไหนใช่เหรอ
เล่นเล่นเล่น ดีวิลดีวิล
ดีวิวปะ มึงพามันมาดิมึงบอกมันหน่อยดิ เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ
เออ
เฮ้ยแจ็ค
ออกเกมเปล่าออกเกมเปล่า
เอาเกมเปล่า
งาน
แล้วมันหายไปไหนอะเฮ้ยแจ็คนี่ เวนเอ้ย
โอ
ไม่น่าเปิดละ
้
เอาละคนดูวันนี้ก็ประมาณนี้รายการเนาะแจ็คเนาะ
ตีเต็ม เอ้าเฮ้ยจบแล้วอ่ะ
อ๋อจบแล้วจบแล้วจบแล้วก็มาเล่นกับแจ็คไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราเอาสุดเพราะว่าผม
เดี๋ยว
บอกก่อนนะครับคือผมนัดกับไอ้แจ็คเนี่ยในวันนี้คือพวกผมไม่ได้แบบคิดอะไรกันเลยนะอยากอัดกับไอ้ที่แจ็คก็อัดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าผมจะไปเล่นแมปผีกันนะครับ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ทำไม
มึงมาดูตัวกูก่อน มึงตัดตัวกูให้มีไฟและแยกร่าง
แป๊บหนึ่งนะอยู่เฉยๆก่อน 1 2 3
แล้วก็เอาเพลง Mood
มูดใช่ไหมแอนมี่ใน มิน
ไอ้นี่บัง
Where you see the mood เออ
มูดนะ มึงลองร้องให้กูจบให้กูฟังดิร้องให้กูจบเลย กูอยากฟังอ่ะ
ตึงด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 ึง ตึงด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 ึงเฮ้ย
วิเชนโป
ไอ้เหี้ย
นั่นไง นั่นไงแจ็คกูบอกแล้ว ไอ้แจ็คกูบอกแล้ว
ไม่ ไอ้ดำอยู่นู่น
ไม่ใช่เหรอไอ้แค่นี้เหรอ
ไอ้อันนั้นอีกตัวหนึ่งอันนั้น FC อ่ะ
เฮ้ยกูเห็นไอ้แจ็ค warp ได้
ชื่อ DC Studio
กูว่าแล้ว เฮ้ยอันนี้แก๊ง DC เหรอ
ใช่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 
อู้ แจ็ค
แต่มันแต่
เอาเลยไหมลุมเลยไหม
เฮ้ย
อ้าว
เอาเลยปะล่ะ
ไปแล้ว
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่ท้าหนึ่งหนึ่งพอดีเนี่ยเอาแม่งเลยปะ
ไอ้แจ็คมึงจัดได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยไม่มึงอะไปนึ่งหนึ่งกัน
มาไอ้เหี้ยยังไม่จบนะคนดูยังไม่จบมา โกเองโกเลยนี่แจ็ค
ต่อแบบกระทันหัน
นี่ไงแล้วกูเอาสุดเอ้าเราไปไหนแล้ววะ
นู่น
โอ้ยมันอยู่หลังมึง <laughs> เอาโดนลุมไปย้อน
เฮ้ยแป๊บนึงนะกูแป๊บนึงนะชิปเราเอาเหี้ยเอ้ยกูโดนลุมไอ้แจ็ค ไอ้เหี้ย กูงงไปหมดละ
คอมโบแล้วกูคอมโบ
สวยแตก
ตาย
โอ้ตายง่ายจังวะ
เฮ้ยแจ็คกูโดน
เฮ้ย ให้โอนหนึ่งหนึ่งไป
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ไอ้ผอมใช่ปะ
ใช่ใช่ไอ้ดำอ่ะ
ผม
ไอ้เหี้ย ตลกตรงไหนวะแจ็คมันน่าตลกเหรอ
แอร์แอร์พี่แอร์แอร์แอร์มาแอร์มาเร็วเร็ว
อุ้ยเฮียไม่ยิงกูทำไมวะกูคนดูนะเว้ย
แอร์แอร์แอร์
นี่ไง
อะไร
โอ้ยกูตายแจ็ค
แอร์ ไอเฮ้ย
โอ้
กูตาย
ไอ้บาสเอาดิ
กูไปละแจ็ค
โอนไม่แอร์โอนไม่แอร์โอนใจร้ายโอนยิง
กูให้แค่บาสเปิดไปบาสอ่ะกูจะรอดู
กูคงไม่ไหวหรอกมังกรอ่ะ
เฮ้ย เชี่ยแจ็คมันจะเอากูอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปถล่มเตยสีเห็ดกันนะครับ
ใช่ครับ จะไปถล่มเต้ยสีเห็ดกัน
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยจะรั่ว นี่ไงแล้วกูโดนซุนไง
แล้วไปต่อที่ช่อง X Arm นะครับ
กูดูแล้วกูดูแล้ว
แล้วก็ตบเบกออมให้ตายเลยฆ่าให้ตาย
จบท้ายด้วย Edity
โอเคได้เลย <laughs> คนคนนั้นน่ะบุคคลคนนั้นน่ะเขากลับมาทำแล้วนี่
เออ
โอ้ย มันกี่ตัววะเนี่ยแจ็คแจ็คกูโดนอีกแล้ว
มึงกูดูเด็กวิ่งไล่จับกัน
โอ้ นี่ไงวิ่งไล่จับกันอยู่ไง
ไม่รู้กูหนีละ
ไม่รู้เลยกูกลัวมากแล้วกูกลัวว่ากูตายพอนะครับคุณดูเพราะว่าฝีมือผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับผมหลายหลายหลายวันมากๆโอเคเดี๋ยววันนี้ผมไปละ รักนะแจ็คกี้
เออ
มึงรักกูไหม
อย่าลืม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 แยกร่างกู
กูทำไม่เป็น ปิดละ